พูดคุยกันนะคะกับคุณพงศ์พัฒน์ ค้ำชูจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณแชมป์ภาพโดยรวมที่ SET50 Index Future Series M ย่อลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจุดนี้เราต้องกลับหน้าแล้วยังคะ
ครับ ก็น่าจะเป็นจุดในการเริ่มกลับหน้าได้แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่า มันก็ขึ้นไปเยอะนะครับ เวลาขึ้นไปเยอะเนี่ยก็น่าเล่น short ลงมานะครับ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มลงมาในจุดที่เริ่มแบบสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ แนวรับเนี่ยจริงๆเรามองที่ gap นะครับแถวประมาณ 765 เนี่ยจะเห็นว่าตรง 765 มันจะมี gap ของช่วงนี้อยู่ แล้วก็ไปพอดีเส้น SMA 200 นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเราก็กลัวอาจจะไม่ถึงเหมือนกัน เพราะว่าไอการลงมาในรอบนี้ของตัวของ future เนี่ยเราเริ่มเห็นละว่าตัวของ RSI เนี่ยเริ่มจะทำลักษณะของ bullish divergence ขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นก็ให้เป็นโซนแล้วกันนะครับ 765 770 เนี่ยเรามองเป็นโซนในการเปิด long มากกว่านะครับ แต่แนวต้านเนี่ยเราคงไม่ได้มองขนาดขึ้นไปทำ new high นะครับ เราคงมองแนวต้านเนี่ยในการกลับขึ้นไปที่เส้น downtrend ประมาณช่วง
คุณแชมป์รบกวนแชร์หน้าจอหน่อยได้ไหมคะ
784 สำหรับ อ๋อโอเคเดี๋ยวผมลืมแชร์ใช่ไหม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อนว่ามัน bullish ตรงไหนนี่ตรง
อ่ะโอเค
RSI ตรงนี้นะคะที่มีลูกศรสีเขียวนะ
ครับตรงนี้เป็น bullish divergence ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงแนวรับเนี่ยที่เราตีไว้เนี่ยเส้นสีฟ้าเนี่ยก็คือเรื่องของ gap นะครับ SMA 200 เนี่ยก็แถวนี้พอดีนะครับ เราเลยมองว่า 770 เนี่ย 765 เนี่ยเป็นจังหวะในการเปิด long นะครับ เพื่อจะคาดหวังการกลับไปด้านบนนะครับแถวประมาณช่วง 784 ที่มันเป็นกรอบบนของรอบนี้นะครับ จะเห็นว่า Set 50 Future เนี่ยมันก็เป็นกรอบอะแต่มันก็เป็นกรอบของ Sideways Down นะครับ แต่ตรงนี้มันกรอบล่างก็เล่น long ขึ้นไปเพื่อคาดหวังการกลับไปที่กรอบบนได้ครับ
นี่เป็นย่อลองก่อนแต่ว่า upside อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าถ้าตีแบบเส้นกดลงมานะคะตี high ลงมา high เนี่ยก็จะเห็นแนวต้านชัดเจนแต่ว่าคุณแชมป์อันนี้มันเป็นถือว่าเป็นการ rebound ในแนวโน้มขาขึ้น ใช่ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังเห็นเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดแม้ว่าเราจะมี bearish divergence 3 ลูกแน่นี่เพิ่งเกิด bullish ลูกแรกเอง
ครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ก็ การเกิด bearish divergence เนี่ยในรอบก่อนหน้าเนี่ยมันเกิดมา 3 รอบนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอันนี้เป็น bullish divergence ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า emotion ของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ คือตอนตลาดเวลาตลาดขึ้นเนี่ย bearish divergence เนี่ยมันจะเล่นยากกว่า bullish divergence เพราะว่า bearish divergence เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าอารมณ์โลภนะครับเวลาอารมณ์โลภของคนเนี่ยมันจะใช้เวลานานกว่าจะจบนะครับ แต่เวลาปรับตัวลงเนี่ยนะครับมันลงมาด้วยอารมณ์กลัวนะครับ อารมณ์กลัวเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ที่แบบมีอายุเวลาเนี่ยสั้นกว่านะครับ ดังนั้นเวลาเกิด bullish divergence เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องรอหลายรอบถ้าเทียบกับเรื่องของ bearish divergence นะครับ อันนี้ลองไป ดูย้อนหลังได้นะครับ bear เนี่ยมักจะเกิดนานกว่าส่วน bull เนี่ยเกิดแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ฟื้นได้เร็วกว่านะครับส่วนภาพใหญ่ที่เรายังมองว่าเป็นการย่อแล้วขึ้นต่อเนี่ยเนื่องจากว่า สมมติเราไปดูในกราฟรายวันนะอันนี้เป็นกราฟราย30นาทีอันนี้เป็นกราฟรายวัน
ค่ะ
ในกราฟรายวันของ SET 50 เนี่ยอันนี้เป็น SET 50 Index นะครับเราจะเห็นว่าการฟื้นมารอบนี้เนี่ยมันเป็นการฟื้นจาก bullish divergence ในภาพใหญ่ของกราฟรายวัน
อื ม
แล้วก็ MACD เนี่ยตอนนี้เราเห็น MACD พลิกยืนระดับศูนย์ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
และถึงแม้ว่าย่อลงมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ MACD เนี่ยตัดลงต่ำกว่าเส้น Signal ไม่ได้ทำให้ MACD ต่ำกว่าระดับศูนย์นะครับดังนั้นในภาพหลักเนี่ยมันก็เป็นการย่อเพื่อขึ้นอยู่มากกว่านะมันไม่ได้เป็นการแบบกลับไปแบบลงใหม่นะครับคงไม่ได้แบบลงไปแล้วไปแบบทำ new low ใหม่นะครับโดยรวมเรายังมองว่าเป็นการย่อขึ้นครับ
ค่ะเพราะว่าใน time frame day ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนแนวโน้มแล้วยังคะเพราะว่าใน time frame day เนี่ยเราเห็น MACD ยืนเหนือศูนย์แล้วด้วย
ใช่ครับก็ time frame day เนี่ยก็จะเห็นภาพว่าโดยรวมเนี่ยเราคิดว่า bottom เนี่ยคงผ่านไปละสำหรับปีนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ย่อลงมาบ้างแหละเพราะก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไปแบบไม่พักเลยนะครับแต่ย่อมาเนี่ย MACD ก็ไม่ได้ตัดลงเราก็เลยคิดว่าภาพโดยรวมเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการย่อขึ้นมากกว่าครับ
ค่ะคุณแชมป์ณวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเราเห็น MACD ที่เป็น bullish ไดแล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือศูนย์ ในขณะที่ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยในอนาคตถามในอนาคตจริงๆ MACD เรามองจากตรงนี้นะคะคุณผู้ชมมันมีโอกาสที่จะลงมาต่ำศูนย์แหละแต่ว่าบนความคาดหวังของเราเนี่ยเราไม่อยากเห็นราคาลงมามี new low ถ้าภาพของราคาไม่มี
ใช่ครับ
new low แม้ว่า MACD จะตัดศูนย์ลงมาภาพก็ยังคงจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เพราะว่าถึง MACD ลงมาต่ำศูนย์เนี่ยผมไม่คิดว่ามันก็คงไม่ได้ทำให้ราคาเนี่ยลงมาทำ new low นะครับดังนั้นภาพโดยรวมเนี่ยเราก็เลยยังมองว่า
อืม
ภาพหลักเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นการย่อขึ้นมากกว่านะคือความยากจริงๆมันคือการที่ย่อมากกว่าว่ารอบเนี่ยมันจะย่อแบบลึกแค่ไหนนะครับเพราะว่า
อืม
สมมุติเราลองใช้หลักการของพวกฟิโบนัชชีก็ได้นะครับสมมุติเราบอกเราตีฟิโบนัชชีขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่ะก็เราลากจากจุด low นะครับแล้วไปที่ high ในรอบล่าสุดเนี่ยแล้วมองฟิโบนัชชีออกมาได้2เส้นนะครับมันจะมีแนวของ 38.2 กับ 61.8 นะครับคือปกติเวลามันย่อตัวเนี่ย ถ้ามันย่อมาไม่ต่ำกว่า 61.8 เนี่ยยังไงก็ยังเป็นภาพของการขึ้นอยู่นะครับแต่เราคงไม่อาจจะไม่มองลึกขนาดนั้นนะครับเราอาจจะมองว่าแนวแรกคงประมาณช่วง 38.2 ก่อนมากกว่าสำหรับตัวของถ้าเกิดเรามองจากฟิโบนัชชีนะครับ
ค่ะที่ต้องถามคุณแชมป์ย้ำๆเพราะอะไรเพราะว่าพอเวลาที่เราดูเทียบกันหรือว่าในมุมของคุณแชมป์ที่เราดูผ่านทางรายการทุกวันเนี่ยเราดูเป็น time frame 30 วันนี้อยากให้ดู time frame day ประกอบไปด้วยในมุมของคุณแชมป์ด้วยเพราะว่าพอเราดู30ปุ๊บเราจะมีคำถามแบบเอ๊ะมันเริ่มทำ high ต่ำลง low ต่ำลงมันทฤษฎีดาวเริ่มเข้ามาอีกแล้วมันจะเปลี่ยนไหมมัน จะเข้ามามีนัยสำคัญไหมกลยุทธ์ของคุณแชมป์บอกว่ายังเป็นย่อ long ก็เลยต้องให้กลับมาดูที่ time frame ที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะว่าทำไมถึง confirm ภาพแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยมันยังไม่ได้เสียอะไรนะครับแต่ภาพสั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นโอเคมันมีการกด high ต่ำลงนะครับคือเมื่อกี้เราให้แนวต้านไว้ที่เส้น downtrend ก่อนละ เราแค่คิดว่าโอเคไม่เบรกรอบแรกแต่สุดท้ายเนี่ยเราคิดว่ามันก็คงเบรกได้ในระยะถัดไปครับ
ค่ะ เดี๋ยวตามต่อด้วยสำหรับซีรีส์ M นะคะ แม้ว่าเราจะรู้สึกแบบว่าหน่วงๆนิดนึงเนาะ <laughs> ยิ่งเปิดมายิ่งติดลบอยู่แบบนี้ด้วยนะคะ เอามาดูกันที่ทองคำบ้างค่ะ
ครับสำหรับตัวทองคำเนี่ยนะครับหลังจากที่มันก็ พักมาระดับหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็คงกลับไปเล่นได้แล้วแหละนะครับก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยอยากให้นักลงทุนเนี่ยไปไล่ตามเท่าไหร่เพราะว่าที่เราคุยว่า slope มันขึ้นแบบเวอร์เกินไปนะตอนนั้น75องศานะครับเราก็เลยมองว่าทองคำเนี่ยต้องพักลงมาแต่ตอนนี้ผมว่ามันก็พักมาในระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับก็เป็นระดับที่เริ่มสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ แนวเนี่ยแถวประมาณ 3,200 เนี่ยเราก็มองเป็นโซนของแนวรับแหละนะครับ มันอาจจะมีจังหวะแบบหลุดไปบ้างนะคือทองคำช่วงนี้แนวรับเป๊ะๆมันคงหาไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนขึ้นเนี่ยก็ขึ้นแบบแรงเกินนะครับแต่ตอนลงเนี่ยคนก็ panic อาจจะขายลงไปแบบแรงเกินเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เราก็ให้ดูที่ 3,200 แหละถ้าเกิดยืน 3,200 ได้เราคิดว่าทองคำเนี่ยอาจจะฟื้นกลับไปแถวประมาณ 3,290 หรือ 3,300 อีกครั้งหนึ่งนะครับก็มองว่าตรงนี้ก็เป็นจังหวะเล่นได้สำหรับตัวทองคำนะครับก็เปลี่ยนมาเล่นฝั่ง long บ้างหลังจากที่เล่นฝั่ง short ไปหลายเดือนเหมือนกันครับ
ค่ะ คุณแชมป์ทองคำต้องบอกว่าทุกคนเห็นเหมือนกันเลยที่ตัวเลข 3,200 แล้วก็เป็นตัวเลขที่ทรมานทรมานคุณผู้ชม บทจะตบหลุดก็หลุดเลย บทจะตบผ่านก็ตบให้ผ่านไปเลย แบบนี้คือเวลาที่เราจะกำหนดเป็นกลยุทธ์จริงๆอ่ะเราต้องใช้ time frame ไหนเราถึงจะแบบไม่แกว่งอ่ะระหว่างทาง
ครับก็ต้องมาดูใน time frame สั้นมากขึ้นแหละนะครับนี่เราก็ซูมมาในกราฟราย 60 นาทีนะครับ คือตอนเวลา 3,200 หลุดรอบแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเล่นฝั่ง short ไปก่อนนะครับเพราะว่าหลุดรอบแรกมันต้องโดนขายอยู่ละแต่เวลามันเกิดหลุด
ค่ะ
3,200 มาเนี่ยนะครับแล้วมันฟื้นกลับมาได้เร็วเนี่ยนะครับเราก็จะคิดว่าโอเคสงสัยที่หลุดเนี่ยมันน่าจะ
overlap
ไม่ได้หลุดจริงละน่าจะเริ่มแบบยืนได้นะครับ
เออ ค่ะ
ตอนนี้ก็วกไปวกมาเห็นว่า 3,200 เนี่ยเดี๋ยวขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ลงหลุดนะครับอันนี้เดี๋ยวขึ้นกลับมาใหม่อีกละนะครับแต่โดยรวมเราจะเห็นว่า
<laughs>
มันก็น่าจะเริ่มเป็นการยกโลที่สูงขึ้นแล้วนะครับจะเห็นตรงนี้เราเริ่มเห็นการยกโลที่สูงขึ้นแล้วดังนั้นเวลาเราเห็นโลยกสูงขึ้นแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ตรงนี้เป็น
อืม
stop loss ได้
อ่า
ก็คือเรามองแนวรับเนี่ย 3,200 นะครับส่วน stop loss เราจะมองที่ 3,180 ก็แปลว่าถ้าเราเล่นที่ 3,200 เนี่ยเรามีโอกาสขาดทุนประมาณ20เหรียญ แต่ถ้าเกิดเราถูกล่ะนะครับจาก 3,200 เนี่ยแล้วมันฟื้นตัวขึ้นเนี่ยผมว่าอาจจะฟื้นมาที่ 3,270 ได้นะครับจะเห็นว่า upside เนี่ยก็ถือว่าเยอะกว่าที่ downside ถ้าเกิดเราซื้อที่ 3,200 ครับ
ค่ะพอมันมาอยู่ที่จุดวัดใจอ่ะคุณผู้ชมดูดิทองยากจริงๆเนี่ยคุณแชมป์อธิบายให้ฟังนี่คือภาพที่มันเกิดไปแล้วนะแต่ลองนึกสภาพตอนที่เราอยู่ในสถานการณ์นี่ยากจริงๆแล้วชอบเกิดตอนช่วงตีอ่ะเป็นตีอ่ะ กำลังหลับอยู่สบายๆเลยนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่า เมื่อเราเห็นโลชัดตีเส้นซะแล้วก็กำหนดจุดในการ stop loss ด้วยนะคะคุณแชมป์ให้น้ำหนักของการ break high ไหมอ่ะ
ผมยังไม่ได้ให้น้ำหนักกับการ break high นะครับเพราะว่า ทองคำเนี่ยมันน่าจะผ่านช่วง peak ไปละนะครับเพราะว่าตอนที่ช่วง peak เนี่ยมันขึ้นแบบ slope มันชันเกินไปคือปกติเนี่ยถ้าเราเห็น slope แบบพุ่งแบบชันมากๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ new high เร็วนะครับเราเห็น slope ที่มันชันมากๆไปก็คือตอน ช่วงเดือนของเมษานี่เองนะครับนี่คือเพิ่งผ่านมา1เดือนดังนั้นมันก็เลยโอกาสที่จะขึ้นไปที่ high เดิมเนี่ยค่อนข้างจะยากอยู่นะครับเพราะมันผ่านช่วงที่แบบคนเนี่ย bull แบบมากๆไปแล้วนะครับก็เลยมองว่าตอนนี้มันเป็นช่วงของการพยายามจะปรับสมดุลใหม่มากกว่าก็ต้องเน้นเป็นแนวเล่นสั้นมากกว่าในตัวทองคำในช่วงนี้ครับ
ค่ะดูค่าเงินบาทบ้างค่ะ
สำหรับตัวของค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทตอนนี้ก็ ทรงๆนะครับก็ถือว่าเล่นยากเหมือนกันนะครับ แนวโน้มเนี่ยเรามองว่าเป็นลักษณะของกึ่งแบบ sideway down แหละนะครับเป็นกึ่งแบบ sideway down
ค่ะ
กรอบบนเนี่ยอยู่แถวประมาณเส้น200นะครับประมาณที่ 33.8 ส่วนกรอบล่างเนี่ยอยู่ประมาณ 32.7 นะครับจะเห็นว่าตรงนี้ก็ อยู่กลางกรอบพอดีเลยนะครับการว่าค่าเงินเนี่ยตอนนี้คงทำอะไรก็ไม่ได้เปรียบนะครับ long ก็ไม่ได้นะครับ short ก็ไม่ได้ก็รอจังหวะแหละถ้าเกิดลงมาเนี่ยค่อยเปิด long แต่ถ้าเกิดขึ้นไปค่อยไปเปิด short สำหรับเงินบาทครับ
โอ้แต่อันนี้ก็แบบก็พัวพันอยู่เส้น20เหมือนกันนะคะไม่ยืนสักทีนึงแล้วก็พอหลุดเสร็จก็กลับขึ้นไปใหม่ได้อีก
ใช่ครับก็ค่าเงินบาทเนี่ยตัวเส้น20อาจจะเป็นเส้นที่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรมากนะครับถ้าเกิดเราย้อนไปเนี่ยค่าเงินบาทเมื่อก่อนเห็นว่าเส้น20เนี่ยอันนี้คือเส้นที่ดีมากตอนเดือนแบบ
อืม
แถวประมาณเดือนกันยาปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เส้น20ถ้าไม่ผ่านก็คือลงนะครับเวลาผ่านขึ้นก็กลับเป็นขึ้นแล้วถ้ายืนเส้น20ก็เป็นจังหวะแบบซื้อแต่หลังจากนั้นเนี่ยเส้น20ก็คือไม่ได้ทำหน้าที่อะไรละนะครับก็เลยต้องใช้เป็นกรอบของ downtrend channel มามากกว่าครับ
เป็นกรอบแล้ว กัน เผอิญเราเจอกันในวันที่อยู่กลางกรอบพอดีอีก
ครับ
<laughs> ก็อาจจะต้องรอดูนะคะว่าจะเลือกกรอบอยู่ด้านไหนนะคะสำหรับค่าเงินบาทนะคะได้ค่ะคุณแชมป์วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ